สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เรืออากาศโททันตแพทย์ชัดชัย คุณาวิสรุตรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ผมขอเป็นตัวแทนผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่าน เข้าร่วมงานกิจกรรมผู้ปกครองพบผู้บริหาร ณ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ที่อาคารมหิดลสิทธาคาร ในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ สาเหตุที่ท่านผู้ปกครองทุกท่านน่าจะต้องเข้าร่วมงานนี้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ปกครองคงมีความเป็นห่วงเป็นใยบุตรหลานของท่านว่าเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วเนี่ยจะต้องเรียนอะไร เรามีสวัสดิการอะไรให้กับนักศึกษาบ้าง มีทุนการศึกษาแบบไหนบ้าง เราดูแลสุขภาพนักศึกษายังไง หอพักที่เป็นอยู่อาหารการกินจะเป็นอย่างไร นั่นคือสาเหตุที่ท่านควรจะเข้าร่วมงานนี้ครับ ในงานนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อันหนึ่งก็คือมหิดลแคมปัสทัวร์ท่านจะได้นั่งรถรางนะครับ แล้วก็ชมชีวิตรอบๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา มาดูว่าบุตรหลานของท่านจะใช้เวลาอยู่ที่เนี่ยต้องอยู่กันยังไงบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนี้นะครับท่านยังจะได้พบกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมากล่าวต้อนรับผู้ปกครองและก็นักศึกษาทุกท่าน รวมทั้งยังมีเรื่องของการถ่ายทอดนโยบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา จากท่านรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษา ก็จะมาเล่าให้ท่านฟังว่าลูกหลานของท่านเนี่ยจะเข้ามาเรียนยังไง ระบบเกรดต่างๆ เป็นอย่างไร เรียนอย่างไรให้จบมหาวิทยาลัยมหิดลไปได้ในระยะเวลา 4 ปี แล้วก็ได้เกรดที่ดีสำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็จะมาเล่าให้ท่านฟังว่าการอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนักศึกษาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง เรามีสวัสดิการอะไรให้บ้าง เรามีทุนการศึกษาอะไรให้บ้าง และเรามีวิธีการที่จะพัฒนาลูกหลานของท่าน ให้เป็นประชาคมโลกที่สมบูรณ์แบบขึ้นไปได้อย่างไรบ้างครับ และในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมวันนั้นนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้ซักถาม ท่านอธิการบดีซักถามผมหรือซักถามรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาได้โดยตรงเลย ท่านมีข้อข้องใจอะไรก็สามารถซักถามได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านให้มาร่วมงานนี้ นอกจากนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับกด follow หรือ join group นะครับใน Facebook ของเรานะครับ เครือข่ายผู้ปกครองนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล 2567 ท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมผู้ปกครองพบผู้บริหาร และกิจกรรมอื่น ๆ ที่มีความสอดคล้องกับบุตรหลานของท่านที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ครับ อย่าลืมมาพบกันนะครับ วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ผมรอต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านอยู่ครับ สวัสดีครับ